โพสโพสสวยๆโหโหสุดยอดเอาเลยก้าวลงเลยลูกระวังนะคะ เก่งๆทั้งนั้นเลย เสียงโหวตของใครนะคะ ใครจะเป็นอันดับหนึ่งนะคะขวัญใจ ก้าวต่อเลยลูกก้าวต่อเลยค่ะ พร้อมหมุนกลับเลยลูก หมุนกลับเลยค่ะหมุนกลับแล้วก็โพสใหม่ครั้งที่สองนะคะ หมุนมิด เดินกลับมาแล้วลูกจุดโพสตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ อ้าวแล้วก็หมุนลูก หมุนค่ะแล้วก็ก้าวขึ้นเวทีโพสบนเวทีอีกหนึ่งครั้ง จ้าลงเลยค่ะเชิญนะคะ อย่าเดินจริงๆคุณครูจะไม่บอกนะคะ